Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up
สวัสดีครับ วันนี้หงแดงมีข้อมูลเด็ดๆ คู่มวยดีๆ ของ One Lumpinee ตัวที่ สิบสาม มาฝาก วันนี้ สิบสอง คู่เหมือนเดิม ถือว่าเป็น One Lumpinee ในรูปแบบ สาม ยกที่ดีที่สุดในโลก น่าติดตามมากที่สุดในโลก ที่สำคัญนะ นักมวยที่มาชกวันค่าตัวรับเต็มเม็ดเต็มหน่วย วันนี้หงแดงมีบทวิเคราะห์และคอมเมนต์ดีๆมาฝาก มีมวยแนะนำมาฝากนะ คู่ไหนน่าสนใจ น่าติดตามวันนี้เดี๋ยวหงแดงจะเล่าให้ฟัง ทั้ง สิบสอง คู่ในวันนี้ ไปที่คู่ หก เลยนะ คู่ หก เนี่ยแลมโบ้เล็กชออาจารบุญ หรือทุกคนจะรู้กันในนามของแลมโบ้เล็กตอโยธานะ แชมป์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ช่องเจ็ด วันนี้เจอฉางเฉินหลง นักสู้จากจีนนะ ฉางเฉินหลงเนี่ย ปีนี้ ยี่สิบสอง แล้ว ฝังตัวอยู่ที่เมืองไทย หกเจ็ด ปี มาเก็บตัวฝึกมวยไทยอยู่ที่เมืองไทย หกเจ็ด ปี ชกในรูปแบบมวยไทยเก่งมากๆ ชกในรูปแบบ คิกบ็อกซิ่ง ก็เก่งมากๆ คู่ต่อสู้ที่เคยเจอนะ ตะวันฉายเฟอร์รารี่ แสงมณี โอ้โห เจอมาหมด วันนี้เจอแลมโบ้เล็ก ชออาจารบุญ แลมโบ้เล็กฝีมือดีนะ มวยฝีมือดีครบเครื่อง เตะขวาต่อยขวา พัฒนาการตัวเองดีมากๆ โดยเฉพาะหมัดขวานี่ นาทีนี้ออกได้คม ขณะที่คู่ต่อสู้ฉางเฉินหลงนะ เป็นมวยไฟเตอร์บูดูดัน แรมโบ้เล็กพลาดไม่ได้นะ ห้ามประมาทห้ามพลาด เตะขวาต่อยขวา โดยเฉพาะหมัดขวาหมัด หมัดขวาเนี่ย โอ้โห ออกได้หนักหน่วงรุนแรง ออกทั้งไหล่อ่ะ เป็นนักสู้หัวจิตหัวใจดีด้วย วันนี้แรมโบ้จะต้องห้ามประมาท วันนี้มวยคู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หงแดงแนะนำ น่าติดตามมากๆ วันนี้ถามบอกว่าแรมโบ้สู้ได้ไหม สู้ได้ แต่ขณะที่แรมโบ้สู้ได้ ก็ต้องห้ามประมาท มวยคู่นี้ลุ้นโบนัสแตก มาที่คู่สิบ คู่สิบทองพูนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เจอเพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้ม หนึ่งร้อยสิบแปด มวยคู่นี้นะ ถ้าชกกันในรูปแบบมวยไทยห้ายก เพชรมงคลลูบปากนะ บอกโอ้เจอทองพูนนี่หวาน แต่วันนี้มาเจอกันในรูปแบบมวยไทยสามยก นวมเปิดนิ้ว โอ้โห นวมเปิดนิ้วนะ สี่ออน โอ้วันนี้ขอบอกว่ามวยคู่นี้นะ ลุ้นโบนัสแตกอีก ทองพูนเนี่ยตัวตึงนะ จากนาดูนสารคามปีนี้ยี่สิบหกแล้ว ขณะที่เพชรมงคล คนภูเขาอะ จากอำเภอลี้ลำพูน มวยคู่นี้ถอยหลังหกล้ม ถ้าเจอกันในรูปแบบมวยไทยห้ายก วันนี้มองว่าทองพูนลำบากแต่มาเจอกันในรูปแบบมวยไทยสามยก One Lumpinee ตัวที่สิบสามนะ ขอบอกว่าวันนี้เพชรมงคลก็ไม่ใช่งานง่าย วันนี้คู่นี้แลกโหดแน่นอนอทองพูนนี่เดินเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวตามสไตล์แล้วบ้าดีเดือด ตัวตึงจากแคมป์พีเคครั้งที่แล้วนะ ใช้เวลา ยี่สิบสี่ วินาทีน็อกทูมอโรพร้อมคว้ารางวัลโบนัส สามแสนห้าหมื่น โอ้โห ไม่รวมค่าตัวนะ วันนั้นทองพูนรับไม่ต่ำกว่า ห้าแสน โอ้โห วันนี้มาเจอเพชรมงคลเพชรมงคลนี่มวยขวา เดินหน้าท้าดวลเตะขวาต่อยขวาถอยหลังหกล้ม มวยคู่นี้เขาบอกว่ามันพยาค่ะ วันนี้หงแดงชอบไปที่ทองพูนนะโอเคเรื่องเวทพิกัดอาจจะเป็นรอง แต่นาทีนี้ชกกันในรูปแบบมวยไทยสามยกนวมเปิดมือ วันนี้ทองพูนไม่เป็นรอง วันนี้ชอบไปที่ทองพูน มาถึงคู่เอกคู่เอก One Lumpinee ตัวที่สิบสามนะ แบทแมนออัจฉริยะ แบทแมนสามชัยวิเศษสุขแบทแมนเพชรเกียรติเพชร วันนี้เจอไผ่แดงเกียรติทรงฤทธิ์จากนครปฐมนะแบทแมนนี่ยี่สิบแปดแล้วขณะที่ไผ่แดงยี่สิบสอง จังหวะฝีมือด้วยกันทั้งคู่วันนี้เตะกันไฟแลบแหละมวยคู่นี้ วันนี้อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมัน แบทแมนแข้งขวาดีหลักเหลี่ยม ไอ คิว ดีเข่าในดีฉลาดหลักแหลม ขณะที่ไผ่แดงแข้งขวาดีซ้ายหน้าแน่น หมัดถือว่าใช้ได้ แต่มวยคู่นี้เป็นมวยจังหวะฝีมือวันนี้คลาสสิก วันนี้อยู่ที่จังหวะใครจังหวะมัน หงแดงชอบไปที่แบทแมนออัจฉริยะ วันนี้แลกแข้งเดือด นี่คือ One Lumpinee ตัวที่สิบสาม นี่คือสามคู่แนะนำนะนี่คือสามคู่แนะนำ One Lumpinee ตัวที่สิบสามนี่จะชกกันในวันศุกร์นะในวันศุกร์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เริ่มนะดูทางออนไลน์เนี่ย สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสี ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป แฟนมวยไทยเจ็ดสี เอฟ ซี มวยไทยเจ็ดสี แฟนมวย One Lumpinee ในรูปแบบมวยไทยสามยก ครั้งที่สิบสามครั้งนี้ห้ามพลาด ถ้าพลาดเนี่ยจะเสียใจไปอีกนานแสนนานวันนี้เวลาหมดหมดเวลา พบกันใหม่โอกาสหน้า One Lumpinee ตัวที่สิบสี่มีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันวันนี้สวัสดีครับ
Ain't no mother.